ไม่มีใครมาชวนคืนดี ลุงพลปัดข่าวตาชาญเป็นกาวใจ นัดคืนดีกับแม่น้องชมพู่ หมอปลาโวยคลิปเสียง ตำรวจอ้างเสีย จากกรณีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กน้อยอายุเพียง 3 ขวบ เจ้าหน้าที่พบศพบนภูเหล็กไฟในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา และยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายที่ลักพาตัวขึ้นไปก่อเหตุได้ ล่าสุด เพจ Facebook อย่าหาทำ มีการลงข้อความเกี่ยวกับเรื่องที่ตาของน้องชมพู่อาจจะเป็นกาวใจเชื่อมความสัมพันธ์ หลังจากครอบครัวโต้แย้งกันระหว่างแม่น้องชมพู่และลุงพล เรื่องความสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตนั้น ส่วนเรื่องขันธ์ห้า ใครจะวงในวงนอกกูไม่รู้หรอก แต่ที่กูรู้มาคือตาชาญโทรคุยกับป้า แล้วป้าก็ดีใจนะ พ่อโทรหา ทีนี้ก็รอคอนเฟิร์มอีกทีว่านุชจะเอาขันมาแบบออกสื่อหรือแบบลับๆ อย่าลืมว่าจริงๆแล้วเขาสนิทกันมาก่อน ธรรมดาถ้าเขาจะไปจูบปากกัน เพราะเมื่อก่อนตอนนุชไปเที่ยวผับกินเหล้า ป้าก็ไปนั่งเฝ้า รอน้องกลับบ้าน ไม่แปลกที่จะรักน้องและยอมน้องมาโดยตลอด พวกที่มโนที่บอกว่ากูปั่น เรื่องของพวกมึงช่วยไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหาของกู ล่าสุดวันที่ 9 ตุลาคม 2563 นายชัยพลวิภา ลุงของน้องชมพู่ เปิดเผยว่า ประเด็นเรื่องตาชาญมาเป็นกาวใจให้นั้น ตนยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง ประเด็นนี้เป็นไปไม่ได้เลย ที่ตาชาญจะมาเป็นกาวใจในตอนนี้ ส่วนเรื่องที่แม่น้องชมพู่จะมาขอขมาตนนั้น เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เรื่องคดีของน้องชมพู่และเรื่องต่างๆก็ยังไม่ลงตัว อย่างไรก็ตาม ตนเองมองว่าต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงทุกอย่าง เรื่องขอขมาก็ยังไม่ได้คุยกับตาชาญ เพราะตาชาญยังไม่ได้เข้ามาหาตนเอง ส่วนเรื่องคลิปเสียงที่เจ้าหน้าที่เปิดฟังไม่ได้ ซึ่งส่งไปตั้งแต่วันจันทร์ที่ 25 กันยายน 2563 และได้โทรไปหาหมอปลานั้น ด้านหมอปลาก็ยังมีไฟล์เสียงอยู่ และสามารถจะนำไปให้ตำรวจอีกก็ได้ ด้านนายจิรพันธ์เพชรขาว หรือหมอปลาเปิดเผยว่า ประเด็นเรื่องตาชาญจะมาเป็นกาวใจ ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริง ยังไม่มีครอบครัวตาชาญเข้ามาคุยกับลุงพลป้าแต๋น รวมทั้งเรื่องที่ครอบครัวน้องชมพู่มีการสั่งซื้อส้มตำแต่ไม่มาด้วยตัวเอง แม่ค้าจึงบอกให้เดินมาซื้อเอง คนสั่งกลับพูดว่าไม่อยากมาเดินเหยียบหน้าบ้านป้าแต๋นกับลุงพล แสดงว่าคนสั่งซื้อส้มตำไม่พอใจครอบครัวป้าแตนลุงพล หมอปลายังบอกอีกว่า เมื่อวานเจ้าหน้าที่ตำรวจได้โทรมาขอคลิปเสียงใหม่ เนื่องจากคลิปเสียงจากแผ่นซีดีมีปัญหา ไม่สามารถเปิดฟังได้ ตนเองจึงส่งคลิปตัวเต็มไปให้เจ้าหน้าที่อีกครั้ง โดยตนเองอยากจะถามความเห็นจากเจ้าหน้าที่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง หลังจากฟังคลิปเสียงแล้ว และเรื่องไปถึงไหนแล้ว ตนเองหวังอย่างยิ่งว่าเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้ฟังคลิปเสียงแล้ว คงจะนำคลิปเสียงนี้ไปให้ผบ.ตร.ฟังดูว่า สามารถเป็นแนวทางที่จะเชื่อมโยงกับคนที่ถูกกล่าวอ้างในคลิปเสียงได้หรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากอมรินทร์ทีวีมา ณ ที่นี้ค่ะ